โอ้ชัดเจนเลยครับผม
เขามาบอกว่า มันจะออกตัวนี้มาสัน
เอ้า
ค่ะ
มันจะล็อกตัวนี้
ค่ะ
มันจะล็อกตัวนี้
กลับมากระซิบข้างหูเลยผู้หญิงผมยาวนี่แหละ
โอ้เพิ่นฮู้ได้จั่งใดเพิ่นไปกองสลากบ่
จักผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปกองฉลากหรือว่าเขาไปอะไรมาแต่เขามาบอกมันจะออกตัวนี้มา
มันจะลอกมันสิออกตัวนี้
ครับ
เก้า
ครับ
ค่ะสวัสดีน้องนิวค่ะ
ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม
น้องนิวจิตสัมผัสนะคะ
ครับ
โค้งสุดท้ายแล้วนะฮะ
ค่ะโค้งสุดท้ายแล้ว
มื้อนี้สิได้โค้งแล้วมันใกล้สิออกแล้วเนาะ
ได้โค้งได้เต้าแล้วเนาะค่ะ
โค้งสุดท้ายนะครับผมก็
โค้งสุดท้ายน้องนิว
แนวทางก็ให้ไปแล้วนะครับก็ได้ให้ไปแล้วแต่ว่าก็มีเพิ่มมาอีก เพิ่นมาย้ำครับผม
ค่ะ
ไม่ค่ะ
เอาที่แรกจ้าอันว่ามาจังไดผู้เบิ่งใหม่ก็
เอาตั้งแต่ที่แรกเนาะ
อืม
มี
ครับเอาตั้งแต่ที่แรกเนาะ
อืม
รอบแรกนี่จะมาให้พิสดารจักหน่อย แต่ว่า รอบนี้เขาจะมาแปลกเป็นผู้หญิงผมยาวนะครับผมคนที่เคยมาให้ถูกเป็นประจำแต่ว่าถูก6 งวดติดนะครับ
อืม
โอ้ค่ะ
อืม
แต่งวดที่แล้วนี่เพิ่นไม่ได้มาให้อันนี้เป็นความฝันของตัวผมเอง
ผมยินข่าวว่างวดนี่ไปออกทางบ้านน้องนิวเด้
ค่ะ
ครับ
ทางใดก็เหรอโคราชบ่
โคราชครับ
โคราช
โคราช
ติดกัน
โอ้บ้านฉันตัวนี้
โอ้
โคราชมันเอง
บ้านน้องนิว
เออโอ้น้องนิวนี่เป็นคนโคราช
โอ้โคราชเขาเอิ้นจังใดก็
โคราชบ้านเองครับ
โอ้โคราชบ้านเอง
โอ้ค่ะ
ครับ
ว่าแม่นบ้านฉันพี่น้อง <laughs> บ้านน้องนิวน้องนิวจะไม่ให้พลาดเลยใช่ไหม
โคราชบ้านเอง ครับ
การบ้านน้องนิวเองนะคะงวดนี้น้องนิว เอาแคนแคนได้ผีผมยาว
ครับ ก็ รอบก่อนเนาะที่เพิ่นมาให้เนาะ
อืม
เพิ่นมาเขียนใส่หน้าผากให้ครับผู้หญิงผมยาวเขียนใส่หน้าผากให้เลย
อืม
อันดับแรกมาเลยพูดก่อนเลยครับอย่าทุกข์หลาย
ค่ะ
อันนี้ก็คือว่าเขามาพูดปกติเขาจะไม่พูด
ค่ะ
ปกติเขาจะเงียบ ก็จะเป็นแบบ
อืม
ชี้บอกเขียนให้
โอ้ค่ะ
รอบแรกที่ว่าออกตรงๆนั่นเพิ่นชี้ใส่ฝาผนังครับ
ค่ะ
อืม
ฝาผนังก็แดงจึงครึงเลย
รอบนี้มาแปลกมา
แดงจริง
รอบนี้มาแปลก
ต่าง เพิ่นวางไหนก็
อย่าทุกข์หลายครับ
อย่าทุกข์หลาย
ๆอย่าทุกข์เด้อ
อย่า
ว่าซั่น
ค่ะทุกข์เด้อค่ะว่ามันมาถูกเด้อค่ะทุกข์
ทุกข์หลาย อย่าทุกข์อย่าเป็นทุกข์หลายอะไรอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าอย่าทุกข์หลาย
อืม
อย่าทุกข์อย่าจนหลายจัง
นึกว่าอย่าถือ
ครับอย่าทุกข์อย่าจนหลาย
ซี่บอก
หลาย
โอ้ค่ะ
อันนี้คือเข้ามาพูด
ค่าใจอีหลีได้คำนี้
อย่าทุกข์หลาย
ถือหลายจะมือสิบ่มีใจว่าติ
อย่าทุกข์หลายครับ
อย่าทุกข์อย่ายาก
ครับ
ให้รวยอย่างเดียว
ครับในความฝันมันเป็นฝันซ้อนฝัน
อืม
อืม
ก็คือว่าตัวผมเนี่ยเห็นตัวเองฝันเห็นตัวเองนอน
ค่ะ อืม
อืม
ครับ
ฝันว่าเจ้าของฝัน
ครับ ฝันว่า
ตัวนอก
ฝัน
เจ้าของฝัน
ฝันซ้อนฝัน
ว่าเจ้าของฝันฝันซ้อนฝัน
งงไหม ฝันว่าตัวเองนอนหลับ
แต่ฝันก็ซับซ้อนนะพี่น้อง
ครับ แล้วทีนี้เพื่อนก็เลยมาเขียนใส่หน้าผากให้ครับ
อืมค่ะ
915
เย้
อืม
915ครับ อันที่ว่าให้ไปรอบที่แล้วนะครับผมก็
915
กลับกันได้ให้ไปแล้ว
เขียน
915
อ
ใส่ๆก่อนค่ะ
รอบที่แล้วนะคะ
ืม
ครับ
เขียนใส่ๆ
เขียนใส่หน้าผาก
เขียนใส่หน้าผากเลย
ใส่หน้าผาก
ครับ เดี๋ยวที่นี่ เขามาเพิ่มอีกแล้ว เขามาบอกว่า มันจะออกตัวนี้มาท่าน
เอ้า
ค่ะ
มันจะล็อกตัวนี้
ค่ะ
มันจะล็อกตัวนี้
กลับมากระซิบข้างหูเล้ยผู้หญิงผมยาวนี่แหละ
โอ เพิ่นฮู้ได้จั่งใดเพิ่นไปกองสลากบ่
จักผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปกองฉลากหรือว่าเขาไปอะไรมาแต่เขามาบอกมันจะออกตัวนี้มัน
มันจะล็อกมันสิออกตัวนี้
ครับ
915นี่ล็อก
ไม่ใช่915ครับ
มันสิล็อกตัวใด
เอา
เขาบอก 916
มัน โอ
916
ครับ 916
้ 916 915
ว่าไม่ใช่เขาไปเที่ยวกองฉลากมาบ้างเนาะ
จังวะ
เขาบอกว่าเขาจะล็อกตัวนี้
มันคือหูว่าสิล็อก
ครับมันจะล็อกตัวนี้มันจะออกตัวนี้มาท่าน
ในฝัน โอ
โอ้ในฝันป้าด้โท
คือว่ารอบนี้เขามาแปลกปกติเขาจะไม่พูดครับรอบนี้คือเขาพูด
รอบนี้พูดตรงๆเลย
ครับเขาพูดตั้งแต่รอบที่แล้วที่บอกว่าอย่าทุกข์หลายแล้ว
โอ้ค่ะ
อืม
ก็เขาไม่มา 2-3 งวดแล้วเนาะ
ค่ะ
งวดนี้เข้ามา
โอ้ที่ได้มาหกงวดติดนี่คือผีผมยาวนี่มาบอกตลอด
ใช่ครับ
มีงวดนี้มาแปลก
งวดนี้มาแปลกสุดเลยพูดคุยเลยปกติเขาจะไม่พูดครับ
คุยพูด แล้วก็มาเขียนใส่หน้าผากน้องนิวแดงจึงคืงเลย
ครับอันแค้นสนาภาดีรอบที่ต่อไปต้นงวดครับ
ค่ะบัดนี้เลยมาย้ำให้อีก
มาย่ำให้คือพูดใส่หูเลยกระซิบหูเลย
ค่ะ กระซิบเลย
ครับบอกว่ามันจะออกตัวนี้
ป๊า ดผีบอกค่ะ
ครับมันจะเป็นเหมือนในตอนนั้นนะครับที่ว่าบอกว่าเลขมันจะออกตัวนี้เด้อ456ตอนนั้นที่มันเข้า46นะครับ
โอ้ค่ะ
เสียงมันจะวิ่งวิ่งวิ่งในหูเลยครับ
งวดนี้มากกระซิบเลย
อืม
ครับงวดนี้
กระซิบใส่หู
ค่ะ
กระซิบหูครับ
เลยบ่
กระซิบใส่หูเลย
มันวิ่งวิ่งในหูเลยครับ
ค่ะ กระซิบตัวใดน้องนิว
916
916
ครับ
โอ้มาเขียนใส่หน้าผากให้915
มันขึ้นไปตัวหนึ่ง
ขึ้นตัวหนึ่งโอ้มาบอกว่าเลขสิขึ้น
ครับ
โอ้ยพี่น้องผีผมยาวเนาะค่ะพุ่มห้องเพิ่น พุ่มเจ้าที่ก็ว่าได้ หรือว่าอาจจะเป็นผีอยู่หลังห้อง
ครับน่าจะเป็นภูมิเจ้าที่ ครับ
ค่ะที่ให้น้องนิวมาแล้วหกงวดติดงวดนี้มาแปลกกว่าหมู่เนาะค่ะ
มองน้องนิวอยู่เจ้าของบ้านเขาถือจนสร้างบ้านได้บ่
ครับใช่ครับเป็นหอพักครับเป็นหอพักเป็นบ้านแล้วเขาก็สร้างหอพักครับน่าจะ
โอ้เจ้าของหอพักอะ ข้างหลังนี่เป็นต้นอันตะเคียนบ่ต้นอิหยัง
ข้างหลังเป็นต้นช่ำช้าใหญ่ครับ
ต้นซ้ำซา
โอ
ต้น้ช่ำช้าใหญ่
ใหญ่เนาะค่ะ
น้องนิวเคยไปหรอไป
แล้วก็มีผ้าประเจียดไม่เคยไปครับ มันเป็นต้นช่ำช้าใหญ่แล้วก็มีผ้าประเจียดผูกผ้าเจ็ดสีนะครับผม
อ
ผูกอ้อมต้นไม้เต็มไปืหมดเลย
ม
ครับ ไม่รู้ว่าเขา
ย่านแม่นบ่ย่านเห็นแม่นบ่
ครับไม่รู้ว่าเขามาจากหลังห้องหรือว่ามาจากไหนผมก็ไม่แน่ใจครับแต่ว่าเวลาเขามาเนี่ยเขาจะมาจากหลังห้องเขาจะโผล่มาจากหลังห้องครับ
อืม อืม
ก็คือว่าฝันรอบแรกที่เข้ามาเนี่ยประตูหลังห้องมันเปิด
อืม
อันนี้ในความฝันนะครับ ที่เขามาให้รอบแรกที่ถูกเนาะ
อืม ค่ะ
เขามาจากหลังห้องเปิดประตูห้องเข้ามาเลยจักเขาเปิดเอง
เปิดเองบ่หรือว่าฝัน
ครับ ในความฝันประตูมันเปิดปุ๊บแล้วก็เข้ามาเลย
อ
ครับ ในืความฝันเนาะ
ม
คือจังคนถีบนี่บอกดังปึ้งไปจั่งสันเนาะ
แต่ว่าเป็นตาย้านเนาะ
ครับ
ว่าเป็นตาย้าน
ในความฝัน
ย่ามนอนบ่เสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กให้เห็นเลยบ่ถ้าเป็นแบบนี้
ก็มีแต่หมาหอนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเสียงหมาหอน
โอ้ผู้ขาละผู้หนึ่งบ่นอน
นั่นน่ะสำคัญ
หมาหอนตลอดเลย
อืม
หอนหอนหรือเห่า
หอนกับหอนเลยโอ้เลย
เมื่อคืนนี่
หอนให้
ไม่เห่า
วันพระเด้เมื่อคืนพระใหญ่เด้เมื่อคืนนี่
ฟังแหน่ หอนให้ฟังแหน่
พระใหญ่เด้มาย่ำ
เขาหอนยังไงครับ
หอนจังไดค่ะ
ฮะ ทำหน้าด้วย
นี่ล่ะเสียง
เสียงนี้แหละครับผม
เสียง
อันนี้
เสียงหมา
เสียงนี่
แต่ว่าอันนี้
หอนนี่แหละ
ล่ะค่ะ
เสียงน้องนิวนะ
เสียงแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเสียงอย่างนี้แหละครับ
หอนสั้นหรือหอนยาว
ยาวครับยาวประสานเสียงเลย
แบบไหนยาวๆโอ้ชัดเจนเลยครับผม
เหมือนนะ ผมไม่ใช่หมานะครับ
เสร็จเลย น้องนิวตกหลุมแล้วพี่น้องเสร็จเลยบาทนี่
ครับแต่เขาก็บอก
อันนี้เสียงน้องนิวนะอย่าเข้าใจผิดนะ
ครับแต่เขาก็บอกงี้แหละครับ
โอ
เขาบอกงี้
้
เมื่อคืนเป็นวันพระใหญ่พร้อมคืนปล่อยผี
ก็ ครับก็
โอ้ยคนกิ้งลูกเนาะ
ค่ะ
ปกติผมจะฝันคืนวันพระอะไรเป็นครับ
เอาปกติ
ก็ลองดูครับเป็นความฝันเนาะ
เอา
ค่ะ
ครับเป็นแนวทาง
โซ่เบิ่งดูบาทนี่เพิ่นมาเพิ่มตัวใดนี่ อันวงกลมเนี่ยวงกลมอันตัวเน้นตัวเน้นเน้นตัวใดน้องนิวบาทนี่
เอาที่เขานี่มาให้ใหม่นี่แหละครับผม
916 เนี่ยบ่
ครับ 916
916
วงกลมไปเนี่ย
เขาว่ามัน
กับ
จะล็อกตัวนี้เนาะ
915ก็ไว้น้ำเนื้อที่แรกนั่นวงกลมไปสองอัน
ครับเอาไว้ครับก็เลขมันเพิ่มมาแค่ไม่กี่ตัว
ปีนหัวพร้อมเนาะ9เป็น6 6เป็น9 โค้งสุดท้ายบ่นี่
ครับ ของสุดท้ายครับ
สุดท้ายแล้วน้องนิวจิตสัมผัสพี่น้อง
เอามา
ชอบจังตามเด้อบาทนี้ก็ได้ยินเสียงน้องนิวฮอนไปแล้ว
ได้ยินเสียงน้องนิ้ว
ให้ได้โศกเด้อบาทนี้
อืม
ได้ยินเสียงน้องนิวหอนแล้วเนาะค่ะนี่ค่ะผีข้างห้องต้นคำสาใหญ่เนาะค่ะ
ครับผม
จะเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้หรอก เขาจะมาจากต้นช้ำช้าหรือว่ามาจากที่อื่นนี่ก็ไม่รู้เนาะหรือว่าเขาจะอาจจะอยู่ติดอยู่กับตัวตลอดหรือเปล่าก็ไม่
อืม
915กับ916ตัวเน้นตัวรองก็615
อัน 7ครับอัน
สองตัวตัดเล่นเอาบ่ 75นี่เด่นน้องนิวมาแต่ไส
75มาจาก15ครับเพราะว่าเลข1ของผมมันจะชอบเป็นเลข7
เป็นลัทธิ
อ๋อลัทธิ
ของน้องนิว
ไผมัน
แบบ
กันมันไว้
เนาะค่ะ
นั้น
เลยเห็นบ่นี่กันพลาด
ครับมันชอบเป็นแบบนี้
อ๋อค่ะ
แต่ 6กับ9กับหัวเป็น6นี่ไม่ได้
อืม
ไม่เป็นครับของผม
ไม่เป็นนะฮะ
ไม่เป็นนะคะ
ของผมจะเป็นแต่1กับ7
อ๋อ
ค่ะเพิ่นมาบอกให้เพิ่มเนาะค่ะ
แค่นั้น
ที่มันเคยออกใช่ไหมฮะ ครับแนวทางของน้องนิวนะครับ
หกงวดติดนะคะส่วนน้องนิวจิตสัมผัส
นี่นะครับใครชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับผม
อยากได้เสื้อแขนยาวค่ะ
ตัวเลขก็เหมือนที่พี่บ่าวย้ำเสมอ มันก็มีเข้ามีหลุดมีออกนะครับผม
เป็นแนวทางเนาะ
ฝันว่า
เป็น
ครับเป็น
พุ่ม
แนวทางนะ
แนวทาง
สีว่า
ครับผม
นะครับ
พุ่มหรือว่าผีผมยาวก็ได้เนาะค่ะมายับ
นะครับผมเป็นแนวทางของน้องนิวนะครับเนาะ ครับมาย้ำโค้งสุดท้ายนะฮะก่อนเลขออกนะครับผมเอายังไงก็ต้องขอขอบคุณน้องนิวแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ